ผู้กำกับของเรา
ครับคุณมาโนชครับบาสคิดถึงครับผม
คุณลุงมาโนชดารัตน์นะครับ
คุณลุงมาโนชครับบาสคิดถึงอดุลโรจน์ด้วยมาเลย
นั่นนะ
ฮะ
อ๋อมีของที่ระลึกแจกด้วยนะครับ
ครับ คืออะไร
หาไฟแช็กด้วย
มีอะไรมาแจกเหรอ
มีของแจก ท่านผู้ชมแฟนคลับ
มาแล้วครับ
ฮะ
นี่ครับ
ฮะ
เพลงมาโนดน้อย
ผู้กำกับเรา
บัตร เอ ที เอ็ม สอนรามแจกบัตร เอ ที เอ็ม สอนราม มีตังค์ไหมนะ โอ้ แจกบัตร เอ ที เอ็ม ด้วย
หาเงินหาบาทเลย
ครับเดี๋ยว มานะครับคุณมาโนช
เชิญลุงป๊อกครับลุงป๊อกลุงป๊อกครับ
ครับผมลุงป๊อก
ลุงป๊อกลุงดุลนะครับ
ครับครับพี่บอยครับอดุลโรจน์นะครับ
อดุลศักดิ์
อรุณโรจน์
ท่ากะร้องนะครับมาด้วย
ลุงบอย
ลูกท่าเรือ อดุลโรจน์ท่ากะร้องเขา
ทำไมท่านอารอง
ก็น้องบาสไลฟ์สดอยู่มีคนถามอยู่ โอ้ที่ไหนได้นึกว่ามีแฟนคลับที่แท้พี่แอน
ผู้จัดการปรีชานะครับ
ผู้จัดการมาด้วย
เป็นคนที่พูดเพราะปากหวานรับงานเยอะ
ป๊อก ลุงป๊อกข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลย
ขอเชิญคุณพี่อ้อด้วยนะฮะ เตรียมเกี๊ยวไว้รอเลยเดี๋ยวผมไปกิน <laughs> ไป
ละนาด ตุ่มมิวสิกจัดไป
เฮ้ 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 เฮ้
ฮิ
จัดเต็มในกองเฮ้
โชคดีสุขสีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้สุขสมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาเดินคิดสิ่งใดให้ลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เพียงสอนราม อธิษฐานนะครับอวยพรก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยเป่า นะครับ
ครับก็ศรรามนะครับต้อง ขอกราบขอบพระคุณนะครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานศรรามน้ำเพชรมาตลอดนะครับตั้งแต่เริ่มตั้งคณะนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับก็มีทั้งแฟนคลับตั้งแต่รุ่นแรกนะครับแล้วก็มีแฟนคลับหน้าใหม่ๆนะครับมาให้กำลังใจกันมาติดตามกันนะครับยังไงก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับแล้วก็สนับสนุนทีมงานน้ำเพชรมาตลอดจนถึงทุกวันนี้นะครับเห็นแล้วก็รู้สึก ปลื้มใจนะครับแล้วก็ดีใจที่มีกำลังใจดีๆแล้วก็มีกำลังใจที่น่ารักแบบนี้นะครับให้กับศรรามแล้วก็ทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับก็อยากให้เป็นแบบนี้ ไปตลอดตลอดไปนะครับก็ขอบคุณมากครับ
Happy birthday to you รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงตลอดไป
แล้วก็เสียงเพลงนะครับปอ นะครับสู่จิต แล้วก็เสียงเพลงนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
นะครับ
กำลังใจมากนะครับนะครับ
นะครับพี่ถั่วนะครับ ขอบคุณครับ
นะครับ
เชิญมา
เดินทางกลับบ้านสวัสดิภาพครับผม
ก็